ระบบอาหารเนี่ยปล่อยก๊าซเรือนกระจกถึง 30% เราต้องต่อสู้โลกร้อนโดยใช้ระบบอาหารเป็นเครื่องมือ
ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่กับคุณแดนปฐมวานิชท่านเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท NR Instant Produce จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นบริษัทผู้นำทางด้านการผลิตและส่งออกอาหารระดับโลกนะครับ และ mission สำคัญก็คือการยกระดับอาหารให้ไปสู่ธุรกิจอุตสาหกรรมประเภท Clean Food Tech และการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศให้ไปสู่ระดับที่เรียกว่าเป็น Negative Carbon Dioxide หรือว่าการปล่อยคาร์บอนที่ติดลบนี่เองนะครับ สวัสดีครับพี่แดนครับ
สวัสดีครับ NRF เนี่ยเราตั้งมานาน แล้วก็อยู่ในอุตสาหกรรมอาหาร แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเราก็เข้าสู่วงการโปรตีนทางเลือก การทานอาหารจากโปรตีนทางเลือกเนี่ยมันดีถ้าเทียบกับเนื้อสัตว์ เพราะว่าปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่าเนื้อสัตว์ เราก็คิดว่าเอ๊ะทำยังไงให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงอาหารที่มาจากโปรตีนทางเลือกได้ง่ายขึ้น เราก็เลยคิดว่าเราควรจะตั้งคาเฟ่ร้านอาหาร แล้วก็ขายของด้วยที่เป็น
ครับ
plant based อย่างเดียว สิ่งที่เราประกาศล่าสุดเนี่ยว่าเราเป็น global clean food tech company เนี่ยเหตุผลเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาตลอดเนี่ยมันยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่ ผมก็คิดว่าเราต้องเป็น carbon negative ทีนี้มันมีวิธีการแก้วิธีการเดียวเลยคือแก้ที่ต้นน้ำองค์ประกอบใหญ่ก็คือการที่เกษตรกรเนี่ยเอาของเหลือจากการปลูกเอามาเผา เราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้หนึ่งเนี่ยหยุดการเผา อันที่สองเนี่ยใช้เทคโนโลยีขั้นสูง แปรรูปให้มันเป็นสินค้ามูลค่าเพิ่ม เราก็เลยเจอเทคโนโลยีเราเรียกว่า biocarbon เราเอาสิ่งที่อย่างเช่นซังข้าวโพดนะฮะแปรรูปออกมาเป็น biocarbon ถ้าเราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราไปฝังลงมาในดินมันถือว่าเป็น carbon negative เพราะว่าเราฝังคาร์บอนถาวร
พี่แดนเนี่ยนะครับในฐานะที่มีบทบาทเป็นผู้ที่รณรงค์เพื่อที่จะทำให้สภาพภูมิอากาศของโลกใบนี้ดีขึ้น พี่แดนคิดว่าคนทั้งโลกเนี่ยนะครับควรจะทำอย่างไร
ผมพยายามจะหาโอกาสนะครับที่จะพูดเรื่องนี้ให้คนรู้ คนที่รู้เรื่องปัญหาเหล่านี้เนี่ยเราควรจะไปให้ความรู้ให้กับคนที่ไม่รู้ สิ่งที่ผมพยายามจะทำก็คือว่าทำยังไงให้เราสร้างเวทีให้กับอุตสาหกรรมอาหารและการเกษตร เพราะว่าคนที่ทำงานในอุตสาหกรรมอาหารการเกษตรเนี่ยเกือบ 2,000 ล้านคนทั่วโลก มูลค่าเศรษฐกิจทางเศรษฐกิจเนี่ยประมาณ 7-8 trillion US ดอลลาร์ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องทำในเมื่อหนึ่งเนี่ยเราตระหนักเรารู้ว่าปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเรามีโอกาสที่จะเผยแพร่ความรู้ให้ชาวบ้านเขา
คือพี่แดนเนี่ยคิดละเอียดมากเลยนะฮะ และพี่แดนก็ถือได้ว่าเป็นคนที่ริเริ่มในอุตสาหกรรมอาหารแรกๆนะครับที่จะปรับเปลี่ยนยกระดับให้มาเป็น Clean Tech นะวันนี้ขอบคุณพี่แดนมากนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ